สวัสดีครับก็มาต่อกันนะครับในส่วนของเขียนตอบให้สอบได้นะครับ ก็ในส่วนของข้อนี้นะครับ จากที่ติวเตอร์บอกท่านไปใช่ไหมว่าประเด็นเก็งๆของเราเนี่ยเขาจะถามท่านในส่วนของพยานแพ่งว่าประเด็นข้อพิพาทมีว่าอย่างไร ฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์ และปีนี้ติวเตอร์เก็งอะไรติวเตอร์เก็งมาตรา 94 กับมาตรา 93 ใช่ไหมและเก็งอีกตัวหนึ่งในเรื่องของภาระการพิสูจน์เก็งเรื่องอะไรครับติวเตอร์เก็งในเรื่องของฎีกากลับหลักในประเด็นเรื่องที่ดินไงนะครับในประเด็นเรื่องที่อ้างข้อสันนิษฐานตามกฎหมาย นะครับในส่วนของครอบครองตามความเป็นจริงกับครอบครองในส่วนของผู้มีชื่อในทะเบียน นะครับซึ่ง ข้อไอตัวฎีกาเก่าเนี่ยบอกว่าข้อสันนิษฐาน2ตัวนี้มันเสมอกันเมื่อมันชนกันเนี่ยมันจึงเท่ากับว่าอะไรต้องกลับไปใช้หลักเดิมคือฝ่ายใดกล่าวอ้างฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ แต่ในปัจจุบัน ติวเตอร์นั่งยันนอนยันตะแคงยันด้วย ฎีกากลับหลักแล้วครับ ฎีกาตัวนี้นะครับได้กลับหลักอย่างสิ้นเชิงเลยแล้วก็บอกว่าในส่วนของ คนที่ได้รับข้อสันนิษฐานตามมาตรา 1373 ที่เป็นผู้มีชื่อในทะเบียนย่อมมีสิทธิ์ดีกว่าคนที่ได้รับข้อสันนิษฐานตามความเป็นจริง นะครับมันจะกลับหลักทันที แต่งข้อสอบมาให้ท่านด้วยทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อสอบข้อ 7.1 กัน ถ้าปีนี้เปิดข้อสอบมาแล้วเจอข้อเท็จจริงนี้นะครับโอมนะโม3จบขอให้เจอนะครับถ้าเจอข้อเท็จจริงนี้เมื่อไหร่นะครับสิ่งที่ท่านต้องทำคือท่านดูข้างล่างก่อน นะเราสเต็ปเราไล่จากล่างขึ้นบนเราดูก่อนเลยเขาสั่งให้เราทำอะไรครับอ่ะประเด็นข้อนี้มี2ประเด็นเขาถามเราว่าประเด็นข้อพิพาทมีว่าอย่างไร ภาระการพิสูจน์ในแต่ละประเด็นตกอยู่แก่ฝ่ายใด ถ้าลองสังเกตคำถามที่เขาใช้ภาระการพิสูจน์ในแต่ละประเด็นเห็นไหม เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมันต้องมีมากกว่า1อยู่นะ เพราะว่าอาจารย์ใช้คำถามถามว่าอะไรภาระการพิสูจน์ในแต่ละประเด็น ตกอยู่แก่ฝ่ายใดอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับในการที่เขาเนี่ยเรียบเรียงคำถามสำหรับเป็นคำถามเนติบัณฑิตนะครับ เพราะว่าถ้าภาระ ไอตัวประเด็นข้อพิพาทมีข้อเดียวเนี่ยเขาจะถามท่านเลยว่าภาระการพิสูจน์เนี่ยตกแก่ฝ่ายใดเห็นไหมแต่นี่เขาถามว่าอะไรภาระการพิสูจน์ในแต่ละประเด็นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีประเด็นข้อพิพาทมากกว่า1ประเด็นอยู่แล้วทีนี้ท่านรู้แล้วว่าเขาให้วินิจฉัย2ประเด็นนี้นะครับท่านย้อนกลับขึ้นมาอ่านคำถามด้านบน คำถามด้านบนครับโจทก์ฟ้องว่าอะไรโจทก์ฟ้องละเมิดนะครับว่าตัวจำเลยเนี่ยบุกรุกเข้ามาขุดหน้าดินในที่ดินมีโฉนดของโจทก์ขอให้ศาลพิพากษาขับไล่และเรียกค่าเสียหายจำนวน 100,000 บาท คำขอของโจทก์ฟ้องว่าละเมิดขอให้ขับไล่บวกเรียกค่าเสียหายนี่ มีประเด็นเรื่องค่าเสียหายมาแล้วนะครับเราต้องทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับเสียหายเพียงใดท่านจดไว้เลยว่าเสียหายเพียงใดต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทเสมอตามที่ติวเตอร์ย้ำนักย้ำหนาในส่วนของข้อสรุป นะครับทีนี้ จำเลยเขาให้การว่าอะไรครับ จำเลยเขาให้การว่าผมไม่ได้ทำละเมิดคุณนะครับที่ดินพิพาทเนี่ยมันไม่ใช่ของโจทก์แต่เป็นที่ดินของผมเองครับผมครอบครองทำประโยชน์ตลอดมาจนได้รับหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส.3 กแล้ว นะครับโจทก์เนี่ยเขาออกโฉนดที่ดินทับที่ดินของจำเลยนะครับจึงไม่มีสิทธิ์เหนือที่ดินพิพาทไม่มีอำนาจฟ้องขอให้ยกฟ้อง คำให้การของจำเลยมันเป็นยังไงคำให้การของจำเลยมันเป็นคำให้การที่อะไรฮะปฏิเสธโดยชัดแจ้งเป็นคำให้การที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว นะครับทีนี้จากข้อเท็จจริงตรงนี้ครับท่านวาดรูปเลยติวเตอร์วาดรูปสรุปข้อเท็จจริงจากข้อเท็จจริงตรงนี้มาให้ท่านแบบนี้ครับดำฟ้องแดง ฟ้องอะไรฟ้องขับไล่บวกเรียกค่าเสียหายในประเด็นนี้ครับเมื่อฟ้องขับไล่แต่มีการประเด็นเรื่องค่าเสียหายมาด้วยท่านเขียนไว้เลยว่าเสียหายเพียงใดนั้นต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทเสมอเพราะฉะนั้นในประเด็นกอไก่ที่เขาถามว่าประเด็นข้อพิพาทมีว่าอย่างไรท่านได้ละหนึ่งประเด็นว่า โจทก์เสียหายเพียงใดต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทเสมอและในส่วนนี้ท่านเขียนต่อครับโจทก์เสียหายเพียงใดเนี่ยภาระการพิสูจน์จะตกแก่โจทก์เสมอเห็นไหม เราก็จะได้คำตอบทั้งในประเด็นกอไก่และขอไข่แล้วว่าในประเด็นโจทก์เสียหายเพียงใดนั้น ต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทเสมอตาม183วรรคแรกประกอบมาตรา177วรรค2และโจทก์ย่อมมีภาระการพิสูจน์เสมอในประเด็นเรื่องโจทก์เสียหายเพียงใด นะครับทีนี้ จำเลยเขาให้การว่าอะไรจำเลยเขาให้การว่าเขาเนี่ยครอบครองตามความเป็นจริงมาตั้งนานแล้วจำเลยเขาอ้างบทสันนิษฐานตามมาตรา1367ประกอบมาตรา1369ใช่ไหม ซึ่งเมื่อจำเลยอ้างบทตัวนี้นะครับนั่นเท่ากับว่าอะไรท่านลองดูสิ จำเลยเขาให้การว่า โจทก์เนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องโจทก์เนี่ยออกโฉนดทับแต่เขาไม่ได้ให้การโต้แย้งในประเด็นเรื่องอะไรครับเขาไม่ได้โต้แย้งในประเด็นเรื่องโจทก์เนี่ยไม่เสียหาย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้นะครับมันเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าเขายอมรับแล้วตามมาตรา84นะครับ วงเล็บ3ตามมาตรา84วงเล็บ3เป็นข้อเท็จจริงที่คู่ความรับกันแล้ว จึงไม่ต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทอีกข้อหนึ่งว่าโจทก์เสียหายหรือไม่ไม่ต้องกำหนดเพราะว่าอะไรเพราะจำเลยเนี่ยเขาไม่ได้กล่าวถึงเลยนะครับจำเลยเขาไม่ได้กล่าวถึงประเด็นนี้เลยบอกว่าโจทก์ไม่ได้รับความเสียหายเพราะอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้เขาไม่ได้กล่าวถึงไปในประเด็นนี้เห็นไหมครับถ้าลองดูโจทก์สิเห็นไหมถ้าลองดูข้อเท็จจริง จำเลยเขาให้การว่า ที่ดินไม่ใช่ของโจทก์ตืดๆเพราะว่าจำเลยเขาครอบครองทำประโยชน์มานะครับโจทก์ออกโฉนดทับที่ดินนะครับจึงไม่มีสิทธิ์เหนือที่ดินพิพาทไม่มีอำนาจฟ้องเห็นไหม เขาไม่ได้แทงในเรื่องของอะไรให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งว่าโจทก์เนี่ยไม่ได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ได้ปฏิเสธโดยชัดแจ้งนะครับท่านจึงจำเป็นต้องเอาประเด็นนี้ไปตอบด้วยว่าไม่ต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทว่าโจทก์เสียหายหรือไม่นะครับเพราะมันเข้า 84 วงเล็บ 3 ในประเด็นนี้หลายท่านเนี่ยมักจะลืมตอบนะครับหลายท่านเนี่ยมักจะไปกำหนดประเด็นข้อพิพาทโดยข้ามช็อตไปเลยว่าโจทก์เสียหายเพียงใดแต่ลืมไปว่าก่อนจะมาถึงเพียงใดมันต้องหรือไม่ก่อนใช่ไหมโจทก์เสียหายหรือไม่ซึ่งประเด็นนี้นะครับมัน ไม่ได้ให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งจึงไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทขึ้นไง เมื่อไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทขึ้นแต่กฎหมายเนี่ยบังคับไว้เลยว่าไอ้เสียหายเพียงใดเนี่ยศาลเนี่ยจะต้องพิจารณาให้ความเสียหายเนี่ยค่าเสียหายเยียวยาโจทก์เนี่ยให้ตามความเสียหายที่แท้จริงเพราะฉะนั้นจึงเป็นกรณีที่ศาลต้องกำหนดเป็นประเด็นว่าโจทก์เสียหายเพียงใดเสมอ นะครับทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับในส่วนประเด็นนี้ทีนี้เรากลับมาดูในประเด็นเรื่อง1373 vs 1367นะครับ1373 vs 1367นะครับตามที่ติวเตอร์บอกท่านเน้นท่านขยี้ท่านใครได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมายครับ ไอคนที่มีชื่อในทะเบียนซึ่งโจทก์เป็นผู้มีชื่อในโฉนดที่ดินย่อมได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมายตามมาตรา1373เพราะฉะนั้นเข้ามาตรา 84/1 ครับแม้โจทก์จะเป็นฝ่ายกล่าวอ้างแต่เข้าข้อยกเว้นโจทก์ได้รับข้อสันนิษฐานเบื้องต้นตามกฎหมายผลทางกฎหมายคือผลักภาระการพิสูจน์ไปให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจึงผลักภาระการพิสูจน์ไปให้แก่ไอ้จำเลย เพราะฉะนั้นในประเด็นเรื่องที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์หรือของจำเลยนั้น จำเลยย่อมมีภาระการพิสูจน์ในประเด็นนี้เพราะโจทก์ได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามมาตรา1373 เห็นไหมครับเราก็จะได้ธงคำตอบของเราแล้วคดีมีประเด็นข้อพิพาทกี่ประเด็นมี2ประเด็นที่ดินเป็นของโจทก์หรือของจำเลยประเด็นนี้ใครมีภาระการพิสูจน์ไอ้จำเลยมีภาระการพิสูจน์ ส่วนประเด็นเรื่องเสียหายเพียงใด โจทก์มีภาระการพิสูจน์เสมอในส่วนของค่าเสียหายนะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูเทคนิคการเขียนตอบกันครับ ในประเด็นกอไก่ครับติวเตอร์จะขึ้นโดยล้อมาจากคำถามของเขาว่าคดีมีประเด็นข้อพิพาทอย่างไรพิเคราะห์แล้วเห็นว่า แล้วก็ดึงข้อเท็จจริงมาครับสีเขียวตัวนี้คือข้อเท็จจริงเห็นไหมเป็นข้อเท็จจริงที่ติวเตอร์ดึงมาติวเตอร์ดึงมาไม่เยอะติวเตอร์ดึงมาก่อนนะครับการที่จะกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทได้ต้องเริ่มจากคำฟ้องและคำให้การใช่ไหมติวเตอร์ก็ดึงข้อเท็จจริงที่เป็นคำฟ้องและคำให้การครับโดยติวเตอร์ดึงว่าโจทก์ฟ้องจำเลยทำละเมิดบุกรุกเข้ามาขุดหน้าดินในที่ดินมีโฉนดของโจทก์และจำเลยให้การว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของจำเลยเนื่องจากจำเลยได้ครอบครองทำประโยชน์ตลอดมาจนได้รับนส.3 กแล้ว อ้างการครอบครองตามความเป็นจริงนะครับกรณีนี้ติวเตอร์ขยี้ไปก่อนว่า ถือได้ว่าจำเลยให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งแล้วว่าที่ดินพิพาทเป็นของจำเลยเป็นคำให้การที่ชอบด้วยวิแพ่งมาตรา177วรรค2นะครับคดีจึงมีประเด็นข้อพิพาทว่าที่ดินพิพาทดังกล่าวนั้นเป็นของโจทก์หรือของจำเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องใส่มาคือประเด็นเรื่องอะไรครับคือประเด็นเรื่องค่าเสียหายนะครับ ติวเตอร์ก็เลยขึ้นเลย ดึงข้อเท็จจริงมาจากตรงนี้ไงครับ ติวเตอร์ดึงข้อเท็จจริงมาจากตรงนี้ครับ เรียกค่าเสียหายตรงนี้เห็นไหมติวเตอร์ดึงข้อเท็จจริงมาแล้วก็วินิจฉัยในประเด็นที่2ว่าการที่โจทก์ฟ้องเรียกค่าเสียหายจำเลยมาด้วยนั้นเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าจำเลยไม่ได้ให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้ง ถือว่าจำเลยยอมรับว่าโจทก์เสียหายได้รับความเสียหายคดีจึงไม่มีประเด็นข้อพิพาทว่าโจทก์เสียหายหรือไม่เพราะเป็นข้อเท็จจริงที่คู่ความรับหรือถือว่ารับกันแล้วในศาลตามวิแพ่งมาตรา84วงเล็บ3เห็นไหมในประเด็นแรกนี้หลายท่านมักจะลืมตอบแล้วทำให้คะแนนวิชาพยานเนี่ยมันไม่ดี เพราะว่าท่านอย่าไปลืมตอบข้อเท็จจริงที่จำเลยมันไม่ได้ให้การกล่าวถึงถือว่ายอมรับแล้วตามมาตรา84วงเล็บ3ไม่ต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาท ทีนี้พอติวเตอร์บอกแล้วว่าในประเด็นที่ว่าโจทก์เสียหายหรือไม่เนี่ยไม่ต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทเพราะเข้ามาตรา84วงเล็บ3ติวเตอร์ก็เลยบอกว่าและไอ้ประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมันคืออะไรนะครับติวเตอร์ก็เลยใช้คำเชื่อมว่าแต่อย่างไรก็ตาม ในประเด็นเรื่องโจทก์เสียหายเพียงใดนั้นเห็นไหม ศาลไม่อาจพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายเกินกว่าจำนวนค่าเสียหายที่แท้จริงได้ถือเป็นกรณียกเว้นให้ศาลต้องกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทเสมอ อ้างตัวบทหน่อยทั้งนี้ตามมาตรา183วรรค1ประกอบมาตรา177วรรค2เพราะฉะนั้นในประเด็นกอไก่อย่าลืมสรุปด้วยครับว่ามีประเด็นข้อพิพาทอะไรบ้างติวเตอร์ก็เลยสรุปออกมาว่า คดีจึงมีประเด็นข้อพิพาท2ข้อคือที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์หรือของจำเลยและโจทก์เสียหายเพียงใด แล้วมันก็จะไปล้อกับประเด็นขอไข่ว่าฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์ ติวเตอร์ก็เลยเอาประเด็นในประเด็นข้อพิพาทข้อแรกตรงนี้ก่อนครับมาตอบครับว่าฝ่ายใดจะมีภาระการพิสูจน์ในประเด็นนี้ติวเตอร์ดึงข้อเท็จจริงแบบนี้ ในประเด็นข้อพิพาทที่ว่าที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์หรือของจำเลยนั้นแล้วก็ดึงข้อเท็จจริงตัวนี้ครับแม้จำเลยกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ครอบครองที่ดินก็คือกล่าวอ้างว่าไอ้ตัวจำเลยเนี่ยมันกล่าวอ้างว่ามันครอบครองตามความเป็นจริงติวเตอร์ดึงข้อเท็จจริงตัวนี้มานะครับ ได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานของกฎหมายตามปปพมาตรา1367ประกอบมาตรา1369ว่าเป็นผู้มีสิทธิครอบครอง แต่โจทก์เขาเป็นใครเขาเป็นผู้มีชื่อในโฉนดที่ดิน นะครับติวเตอร์ก็เลยอธิบายว่าโจทก์เนี่ยเป็นผู้มีชื่อถือกรรมสิทธิ์นะครับตามโฉนดที่ดินย่อมได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานของกฎหมายตามมาตรา1373เช่นเดียวกัน และตรงนี้สำคัญที่สุดเลยเป็นประโยควรรคทองที่ท่านต้องมีเลยนะครับท่านต้องบอกว่ามาตรา 1367 เป็นบทบัญญัติทั่วไป เมื่อที่ดินพิพาทเป็นที่ดินมีโฉนดซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้จดทะเบียนไว้ในทะเบียนที่ดินกฎหมายต้องการให้แสดงออกซึ่งกรรมสิทธิ์ในทางทะเบียนยิ่งกว่าการครอบครอง กรณีต้องบังคับตามมาตรา 1373 วรรคทองตรงนี้กำลังจะบอกเราว่า 1373 อ่ะแม่งใหญ่กว่าการครอบครองตามความเป็นจริงไม่ใช่แนวเก่าแล้วว่าที่ 1367 ประกอบ 1369 มาชนกับ 1373 แบบนี้ไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เสมอกันแล้วเพราะว่า 1373 นั้นมันใหญ่กว่า 1369 แล้วตอนนี้ศาลฎีกาได้กลับหลักเรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้โจทก์จึงได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามกฎหมายมาตรา 1373 ภาระการพิสูจน์ในประเด็นนี้จึงตกแก่จำเลยตามมาตรา 84/1 นั่นเอง เพราะว่าอะไรมันเมื่อโจทก์ได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามมาตรา 1373 มันก็จะผลักภาระการพิสูจน์ไปให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งทันที เพราะฉะนั้นคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งในที่นี้ก็คือจำเลย จึงมีภาระการพิสูจน์ในประเด็นนี้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งอย่าลืมตอบเพราะประเด็นข้อพิพาทมี2ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเรื่องโจทก์เสียหายเพียงใด เราใช้คำตอบแบบนี้ครับ เมื่อโจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้างว่าจำเลยทำละเมิดจนโจทก์ได้รับความเสียหายภาระการพิสูจน์ในประเด็นนี้จึงตกแก่โจทก์ตามมาตรา 84/1 เช่นเดียวกัน จบแล้วฮะในส่วนของข้อแรก